มาเบิ่งสถานที่ เสียมาเบิ่งหมอลำเมื่อวันที่สิบห้า ถ่ายไปเบิ่งถ่ายไปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าโอ้สถานที่ก็กว้างอยู่ พุ่นน่ะคือหมอลำก็สิตั้งอยู่ทางพุ่นแล้วเนาะครับเพิ่นว่า โอ้กว้างกว้างขวางอยู่ครับ วัดว่าอารามเพิ่นโอ้ พักผ่อนของหมอลำกะ หลายอยู่ หมอลำก็สิได้เข้าทาง ซุ้มประตูโค้งทางนี้ อัปเดตสถานที่ ก่อนจะฮอดวันที่สิบห้า ครับของบรรยากาศ ลาน การชมหมอลำ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ในวันที่สิบห้านะครับ อยู่ที่วัด อ่าบ้านหัวหนองนี่แหละ อำเภอบรบือโอ้ พญาเกียงกะล่ำมาครับจากอำเภอพยัคฆ์พุ่นล่ะ มาเบิ่งสถานที่ก่อนว่า เป็นจั่งใดโอ้กว้างขวางอยู่ครับกว้างขวาง เข้าท่าอยู่ พี่น้องปองไป บ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องนั่งเด้อ กว้างขวางดี ครับวัดวาอารามเพิ่นก็โอ้ บรรยากาศ ลมเย็นดีดีสดชื่น ครับ อ่าย่างเบิ่งบรรยากาศ พี่ หมอลำเพิ่นมาเพิ่นก็สิ พักผ่อนทางพี่ตามสบายในศาลาก็กว้าง โอ้ฮ่มไม้ก็หลายครับ ร่มรื่น ร่มรื่นสะอาด สวยงาม บรรยากาศ สุดยอดเลย เพิ่นศาลาเพิ่น พักผ่อนก็สำหรับหมอลำบ่อึดครับมาฮอดแล้ว บ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องอยู่หม้องเซา พี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นวัดเพิ่นงามอีหลี ใหญ่ก็ใหญ่ครับ วัดบ้านหัวหนอง เบิ่งพุ่น สวนไม้ยืนต้นธรรมชาติไม้ยางครับ ก็จะได้มาแต่เว้นอยู่ดอกมื้อนั้นก็ได้ นั่งบ่ได้ จัด จัดสวนจัดสถานที่โอ้สวยงามอีหลี ลานธรรมลานวิถีไทย ศาสนสถานวัดหัวหนอง กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม วัดบ้านหัวหนองตำบลวังชัย อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม โอ้พี่น้อง เนี่ยมาพบกับ หมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย เตรียมวงครับ เมื่อวันที่สิบห้าเด้อพี่น้อง พวกนะ ลานหญ้ากว้าง โอ้จุคนได้บ่หน่อย เห็นว่าศิลปะ ศิลปะโอ้เป็นศิลปะอีหลี อันนี้คือบาทเก่านะครับบาท บาทสำหรับพระภิกษุสงฆ์บิณฑบาต มันเก่าแล้วมันก็เอามารีไซเคิล เอามาตกแต่งในต้นไม้โอ้เฮ็ดให้ดูสวยงามนะครับ ว่าเป็นขยะ เฮ็ดให้บรรยากาศสวย อันนี้ คือบาตร บาตรพระ เห็นบ่เพิ่น เอามารีไซเคิล ทาสีเขาตกแต่งในต้นไม้ เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่ง บ่ อืมจังซี่ เบิ่งพุ่นนะครับ สถานที่ศาลาเพิ่น มันสิซูมให้เบิ่ง จับถ่ายงามงาม พุ่นน่ะ วัดเพิ่นนี่มีสีสันโอ้สวยงามอีหลีจัดสถานที่ เป็นตาเอาเยี่ยงอย่าง คือบ่เป็น บาทนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายพู้นแม่นหมดนะครับพู้นนำต้นไม้ ชมพู ฟ้าแดงโอ้ทุกอย่าง สีสันสวยงาม กว้างขวางพอสมควรเมืองล้าน สบายสบาย พี่น้องบ่ต้องย่านว่าบ่มีหม่องเบิ่งเด้อ สำหรับวันที่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ มาพอครับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ครับมาทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านหัวหนองนี่นะครับ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม อ่า เมื่อนี้ครับพญเกียง ชาแนลก็ได้มา อัปเดตสถานที่ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อน ว่า กว้างว่ากว้างขนาดใด สบายเลยครับ หมองจอดรถบ่อึด พี่น้อง มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ลมแห้ง เย็นสบายบรรยากาศ สะอาดสะอ้านครับ สวยงามครับ ศิลปะ สุดยอด สำหรับคลิปนี้ครับพญเกียง ชาแนลก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ